แอนนาเผยคำพูดผู้จัดการของแตงโมหลังแตงโมนิดาตกเรือ บอกไม่ต้องให้นักข่าวรู้ ทีมเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาและเร่งทำงานกันอย่างหนักกับกรณีข่าวนักแสดงสาวคนเก่งแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ที่พลัดตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามเจ็ดซึ่งขณะนี้ยังไม่พบตัวของแตงโมนิดาท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและบรรดาแฟนๆส่งกำลังใจและอวยพรให้เธอปลอดภัยโดยล่าสุดแอนนาทีวีพูลหนึ่งในคนสนิทของสาวแตงโมได้เปิดเผยในรายการเผ็ดมันบันเทิงถึงเรื่องดังกล่าวว่าผู้จัดการแตงโมโทรกลับมาด้วยน้ำเสียงเหมือนว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นน้ำเสียงปกติแล้วบอกว่าเธอตกน้ำจริงแอนนาก็เลยถามว่าแล้วตกนานหรือยังทำไมถึงตกเพิ่งคุยกันเองไปตกตอนไหนพลาดท่าไหนตกจากนั้นผู้จัดการของแตงโมก็ตอบกลับมาว่าเธอยังไม่ต้องรู้เรื่องเยอะนะเดี๋ยวฉันหาเองแอนนาก็ถามว่าแจ้งใครหรือยังผู้จัดการแตงโมก็บอกว่าแจ้งหน่วยกู้ภัยแล้วหายไปนานแล้วใจคอไม่ดีเลยแอนนาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันเข้าไปผู้จัดการแตงโมก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอกอยู่บ้านไปมาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วไม่ต้องบอกให้นักข่าวรู้นะซึ่งตรงนี้แอนนาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไม่ให้นักข่าวรู้ปกติเราจะรู้นิสัยแตงโมนะจะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายแต่เราเชื่อว่าข่าวแบบนี้แตงโมไม่ติดหลังจากนั้นแอนนาและกลุ่มเพื่อนสนิทจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันทีแต่พอถามข้อมูลจากเพื่อนที่อยู่ด้วยแต่ละคนข้อมูลไม่เหมือนกันคนบนเรือมีการเซตคำตอบที่จะพูดและให้การกับตำรวจเรื่องอุบัติเหตุโดยแอนนายืนยันว่าไม่ใช่การคิดสั้นอย่างแน่นอนตอนนี้มีข้อสงสัยหลายอย่าง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ